ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZeeter ครับคลิปนี้เราอยู่ในช่วงแห่งกล่องนี้มันคืออะไร part ที่6แล้วนะครับ ผ่านมา5 EP ผ่านมา5 EP แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็ไปให้ดูได้นะครับนะ ดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับมา2กล่อง นี้มันคืออะไรนะครับเนี่ยครับ2กล่องนี้มันคืออะไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับมาแกะกันเลยนะครับว่ากล่องมาดูกล่องไหนก่อนกล่องเล็กก่อนนะครับมันคืออะไร คืออะไร กล่องเล็กก่อนว่ามันคืออะไร มันคือ อะไร มันคืออะไร ออกมาก่อน มันคืออะไร มาดูกันเลยนะครับแกะก่อนนะครับ แกะก่อน ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง กล้อง โอเค พอได้ มันคือโอ้มันคือ Matchbox ครับ Dodge Charger 1996 นี่ อุ้ย รถคลาสสิกครับ Matchbox นี่ โอ้ยรถคลาสสิกนะครับ Dodge Charger 1996 1966 นะครับ นี่ Dodge Charger 1996 นะครับ ก็คือ Dodge Charger 1996 นะ นี่ Dodge Charger จริงๆดู Dodge Charger 1996 ครับอุ้ย แม่ สุดยอดโอ้ยหน้าตารถคลาสสิกจริงๆ มาดู ห่อที่สองครับไม่คืออะไร ห่อที่สอง ดูห่อที่สองมันคือ มันคือ Ford Legend นะครับ นี่ สั่งมาตั้งรถคลาสสิกโบราณนะครับนี่ โอ้ย ดูล้อดูล้ออุ้ย อุ้ยให้ความเป็นคลาสสิกดุดันมากนะครับ นี่รถคลาสสิกนะครับ นี่ คลาสสิกลงมาทางนี้หน่อยนะครับมาดูกล่องใหญ่ ว่ามันคืออะไรนะครับ กล่องใหญ่นี้นะครับกล่องใหญ่นี้ผมจัดหนักมากครับ อย่างนี้ผมจัดหนักมากครับคือ เนี่ย เรามาดูเลยว่า กล่องใหญ่นี้มัน คืออะไรนะครับ กล่องใหญ่นี้มันคืออะไรนะครับ ขอมาเรียงก่อนนะครับ เรียงก่อนนะครับนี่ ห่อที่หนึ่ง ห่อที่สอง ห่อที่สามห่อสุดท้ายห่อที่สี่ ดูห่อนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ดูห่อนี้ก่อนว่า มันคืออะไร มันคืออะไรเอาห่อมาวางก่อนนะครับนี่ แกะหมดเอามาวางก่อน ห่อเอามาวางก่อนนะครับ ห่อเอามาวางก่อนนะครับนะ นี่ เรามาดูห่อแรกก่อน ทำ บอกเลยว่าเกาะนี้ผมจัดหนักนะครับ นั่นคือรถ อาจจะมองไม่เห็นนะครับมันคือรถ GMC โอ้ย รถกระบะไฟฟ้าที่โคตรดังอยู่ตอนนี้นะครับโอ้ มานี่เปิดฝาเปิดหลังคาได้นะครับโอ้ ดูการลั่นนะครับ การลั่น มันดีแค่ไหน ดูการลั่นว่ามันดีแค่ไหนนะครับ การลั่นว่ามันดีแค่ไหน การลั่นว่ามันดี การลั่นนะครับว่ามันดีแค่ไหน โอ้หลายอย่างก็พอใช้ได้ รถ GMC เอาไว้ตรงนี้ ห่อที่สอง มันคือรถ Dodge Charger รถพยาบาลดูไบ นะครับนี่คือ รถพยาบาลสำหรับผู้หญิงของดูไบนะครับโอ้ย Dodge Charger นะครับ Dodge Charger SRT Hellcat นะครับนี่ Dodge Charger SRT Hellcat นี่ โอ้ เอาตัวนี้ คนรถคันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้จักแล้ว ครับนั่นคือรถ เต็ม รถ นั่นคือรถ มันคือรถ นี่คือรถอากิโลนคอนเซปต์นะครับ โอ้ย รถที่คนอาจจะไม่รู้จักแล้ว นั่นคือรถ อากิโลน คอนเซปต์นะครับนี่ อากิโลนคอนเซปต์ รถอากิโลนคอนเซปต์ไหม รถเก่า ย้อนยุคในตำนาน แม่ เก่าย้อนยุคไปดูการขับเคลื่อน ดีนะครับรถอากิโลนคอนเซปต์แม่ คันท้ายใหญ่บึ้ม คันท้ายใหญ่บึ้มนะครับ ท้ายใหญ่บึ้ม รถขยะแมนนะครับ ขยะแมน นั่นคือรถขยะแมนนะครับนี่ มีลูกเล่นนะครับคือนี่ครับ เนี่ยมันจะหมุนได้ นี่หมุนได้ นี่ จริงๆนี่ครับแมน TTS นะครับนี่รถขยะโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ก็ได้เลยนี่โอ้โห นี่ครับทั้ง6คันนะครับ ที่ผมจัดมาในวันนี้ชอบกันไหม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ถ้าคลิปใหม่ๆนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เงินก็บ่มี มีแต่เส้น ตกแลงมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เมื่อยแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้น เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียบ่อยาก